สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นทั้งฝั่งลาวก็ดีก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะ มาเข้าสู่ช่องสาวพิมสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้พิมก็สิมาเฮ็ดคลิปเล่าประสบการณ์ของพิมเนาะ ว่าเป็นหยังพิมคือสานกะต่าเป็น และเป็นหยังพิมคือได้อยู่ในคุกเรือนจำเนาะ 8 เดือนเนาะ พิมได้อยู่ในหั้นเนาะ และพิมก็สิมาเล่าแต่ต้นจนจบให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะ เพราะว่าบางคนก็สิงงว่า เออ เป็นหยังสาวพิมคือสานกะต่าเป็นเนาะ แล้วก็เพราะว่าอยู่ซื่อมันบ่มีดอกคนสิสานกะต่าเป็นเนาะ มันต้องมีไปหม่องมีเฮียนมีหยัง พิมก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิปเล่าประสบการณ์ของพิมเนาะ อ่ะ มาเข้าเรื่องเลยเนาะ พิมก็ได้มาประเทศไทยเนาะ พิมก็มาประเทศไทยแต่อายุ 15 ปีเนาะ ประมาณ 15 แหละ เพราะว่าพิมเฮียน ม.3 บ่จบ พิมก็มากับหมู่ สองคนเนาะ หมู่สองคนน่ะเป็นกะเทยเนาะ แต่พิมก็ได้ไปหาเฮ็ดเวียกเป็นร้านขายข้าวมันไก่หรือข้าวหมูแดงเนาะ พิมก็ได้เฮ็ดประมาณบ่ฮอดเดือนเนาะ บ่ทันได้เงินเดือนเนาะ บัดนี้หมู่ของพิมหั้นเฮ็ดบ่ไหว เพิ่นอยากเมือ เพิ่นว่าบ่ได้ก็บ่เอาเงินเดือนน่ะ เพิ่นว่าสิไปหาตำรวจ เพิ่นเว้ากันแล้ว เว้าแล้วแหละ แต่ว่าพิมก็ห้ามเพิ่นอยู่ว่าให้อดเนาะ ให้ได้เงินเดือนครบก่อน เพิ่นก็บ่อด และเพิ่นก็เลยปีนออกจากบ้านเฒ่าแก่เนาะ ไปหาตำรวจ ไปหาตำรวจแล้วก็ตำรวจก็เลยถามเพิ่นว่ามีหมู่อยู่บ่อยู่หั้นเนาะ เพิ่นก็บอกว่ามีอยู่สองคน เพราะเพิ่นไปผู้เดียวเนาะ พิมมานำกันสามคนเนาะ เพิ่นก็มาเอาพิมไปเนาะ มาเอาพิมไปแล้วก็เฒ่าแก่พิมก็ถูกจับคือกันเนาะ เพราะว่ามีต่างด้าวไว้ครอบครองเนาะ ตอนนั้นบ่มีบัตรมีเบอร์เนาะ ก็ถูกจับคือกัน เฒ่าแก่ก็ได้ไปถูกจับคือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีเงินไปไถ่ก็ได้ออกมาเนาะ แต่ส่วนหมู่พิมกับพิมมันก็ได้ไปอยู่ในหั้นแหละ หมู่พิมก็ได้แยกออก เพราะเพิ่นเป็นกะเทยเนาะ เพิ่นเป็นผู้ชาย พิมก็เป็นแม่ญิง พิมก็ได้ไปอยู่อีกคุกหนึ่ง และหลังจากนั้นหมู่ของพิมมันก็ได้ถูกส่งเมือบ้าน แต่พิมหั้นบ่ได้ถูกส่ง พิมได้ไปอยู่ใน เพิ่นส่งไปอีกหม่องหนึ่งเนาะ ได้ไปส่งอยู่บ้านเกตการ นนทบุรีเนาะ พิมก็จื่อได้ แต่ว่ามันเป็นอยู่ติดกับหน้าแม่เจ้าพญาเนาะ ที่พิมไปอยู่บ้านเกตการนะ แล้วพิมก็ได้เข้าไปทำอิด เพิ่นก็ถามเฮาก่อนว่าบ้านเมืองอยู่ไส แขวงอยู่ไส พิมก็ได้บอกไปเนาะ พ่อแม่ชื่อจั่งใดเนาะ พิมก็ได้บอกเพิ่นไปเบิด หลังจากนั้นบอกชื่อบ้านเมืองเพิ่นไปแล้ว เพิ่นก็มีหัวหน้าหอเนาะ ไปเอา ฮับเอาพิมไปส่งอยู่หอเนาะ หอของคนที่อยู่ มันเป็นหอ เป็นหอเนาะ มันบ่ได้เป็นคุก แต่เพิ่นเอิ้นว่าเรือนจำเนาะ พิมก็ได้ไปอยู่เนาะ ไปอยู่ ก็ไปแล้วก็พิมก็ไห้แหละเนาะ ว่าเป็นหยังพิมคือบ่ได้ถูกส่งเมือบ้านคือหมู่สองคนเนาะ พิมก็ ก็อยากรู้เนาะ ก็เລີย แต่ว่าก่อนสิมาหั้น พิมก็ถามตำรวจแล้วว่าเป็นหยังคือบ่ส่งพิมเมือบ้าน ตำรวจก็บอกว่าพีมอยุ่ยังน้อย พีมอยุ่ 15 ปี พิมต้องไปเรียนรู้หาวิชาความรู้ใส่โตเนาะ เพิ่นก็เลยส่งไปเพิ่นว่า หลังจากนั้นพิมไปอยู่ในหั้นแล้วเนาะ เพิ่นก็มีหัวหน้าหอเนาะอยู่หั้น เอิ้นเราเข้าแถว เพิ่นก็สินับคนเนาะ มาเช็กคนก่อนสิไปกินข้าวในโรงครัวเนาะ เช็กคนก่อน นับว่ามีไผลักหนีบ่ เพราะว่าอยู่หั้นมันเป็นกำแพงอ้อมเนาะ มันมีหนามหมากจับไว้อยู่ แต่ว่าบางคนเพิ่นบ่อยากอยู่ เพิ่นก็ปีนหนีออกเนาะ เพิ่นต้องมีคนเช็กจำนวนคนเนาะ แล้วพิมก็ได้ไปกินข้าวเนาะ มีเป็นล็อกเป็นล็อกกัน เป็นโต๊ะ เอ้ย กล่องอิหยังเขาเอิ้นเนาะ ถาดกินข้าวเราหั้นก็กินดีอยู่ดีเนาะ อยู่หั้นเพิ่นเลี้ยงดีเนาะ และพิมก็ได้อยู่ไปประมาณ แล้วต้องไปเรียนรู้เรื่องภาษาถอกภาษาไทยเนาะ เพิ่นก็ได้สอน ก็สิว่าละเอียดก็บ่ละเอียดเนาะ เพิ่นก็สิบอกให้เราคร่าวๆเนาะ บอกสอนเราไปอยู่หม้องนั้นก่อนเนาะ แล้วพอได้อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ เพิ่นก็จึงสิส่งเราไปแผนกที่เราอยากไปอยู่เนาะ มันมีแผนกเสริมสวย แผนกปัด แผนกขี่กระตุก แผนกพลาสติก แผนกนวดเนาะ หลายๆแผนกเนาะ พิมก็เว้ามาบ่เบิดเนาะ แล้วพิมก็เลยเลือกแผนกที่พิมจะไป แผนกสานกะต่าเนาะ พิมก็เลยเลือกไปแผนกสานกะต่า และก็พิมก็ได้ไปเรียนรู้เนาะ มีแม่อยู่หั้นเป็นผู้สอน แล้วก็มีคนลาวเนาะ คนลาวที่เป็นหัวหน้า เพิ่นเฮ็ดเก่งแหล้วเนาะ เพิ่นก็สิสอนเราผู้เราเข้าใหม่ แต่ว่าอยู่ในหั้นมีหลายประเทศเนาะ บ่แม่นสิมีแต่ลาว มีทั้งไทย มีทั้งเขมร พม่าเนาะ เพราะว่าอยู่หั้นเป็นศูนย์ให้ความรู้ให้วิชาเนาะ มันเป็นศูนย์เนาะ พิมก็บ่รู้ว่าพิมได้สิมี 1,000 คนได้มีผู้หนึ่งได้ไปอยู่ในหั้นเนาะ คนลาวเราหั้นนะ พิมก็ได้อยู่เรียนรู้เนาะ สอน เพิ่นก็สอนเราจนแต่ขั้นทำอิฐจนได้ว่าจนเราเก่ง จนพิมได้อยู่ในหั้น 8 เดือนเนาะ จนเป็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะ พอพิมเป็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะ พิมก็สิได้กลับบ้านเนาะ พอได้กลับบ้านแล้วเนาะ ก็ดีใจว่าซั่นซะ เพราะว่าเราสิได้เมือหาพ่อหาแม่ เพราะว่าเราอยู่ในหั้นมัน 8 เดือนนะ 8 เดือนน่ะเนาะ พ่อแม่ก็คิดว่าพิมอะตายไปแล้วเนาะ เพราะว่าหมู่พิมที่กลับบ้านไปนั่น เขาก็บอกว่าพิมนั่นถูกจับ ไปบอกพ่อบอกแม่น่ะว่าถูกจับแล้วนำกันนี่แหละ แล้วก็ส่งไปอีก บ่รู้ว่าส่งไปไส มีแต่ว่าเขาส่งข้อยมาบ้านหยังหั้นนะ หมู่ของพิมก็เลยไปบอกพ่อบอกแม่แนวนั้นเนาะ หลังจากนั้นพิมจะได้ถูกส่งเมือบ้านเนาะ ກະມີລົດເພິ່ນພາສົ່ງເມືອເນາະ ຂອງຄົນໄທ ເພິ່ນເປັນລົດຕູ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຮຽນເປັນຮຽນຈົບແລ້ວເພິ່ນກໍສົ່ງເນາະ ເພິ່ນກໍຊິສົ່ງເຮົາເມືອ. ມີລົດຕູ້ເນາະນຳພາ มีเจ้าหน้าที่สองคนเนาะที่สิส่งเฮาเมือบ้านนะ เพิ่นสิส่งไปทางเวียงเนาะ พิมกลับทางเวียงเนาะ ตอนกลับอะ ทางเวียงแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เวียงต่อ เจ้าหน้าที่เวียงต่อ แล้วก็ส่งให้เจ้าเมือง เมืองของบ้านพิมอยู่เนาะ เพิ่นส่งไป เพราะว่าเพิ่นก็พาไปฮอดเฮือนฮอดซาน ฮอดพ่อฮอดแม่เนาะ
เมื่อเห็นก็ดีใจ
พิมพอเมือฮอดบ้าน มาฮอดป้า บ้านป้าเนาะ ป้าดีใจ เพราะว่าแว่นก่อนบ้านพิมเป็นน้ำเซอีก ข้ามไปอีกฝั่งนู้นจั่งแม่นบ้านพิมเนาะ พิมก็ได้เนาะ พิมเว้ามาพิมก็น้ำตาสิไหลเนาะ เพราะว่าเพิ่นติดต่อเฮาบ่ได้ว่าซั่นซะ แล้วพิมก็อยู่หั้น พิมก็เฮียนเอาความรู้จนพิมได้เป็นสานกะต่านั่นแหละ นี่คือพิมก็ได้เป็นเนาะ แล้วก็เลยได้ถูกส่งมาว่าซั่นซะ แล้วหลังจากนั้นป้าลุงของพิมดีใจว่าพิมบ่ตายเนาะ พิมก็ได้ ก็เจ้าหน้าที่ที่เจ้าเมืองของเพิ่น เมืองที่ส่งเฮาอีกหั้นเนาะ เพิ่นก็ไปส่งฮอดมือพ่อแม่เฮาได๋ ว่าเฮามีเฮือนพ่อเฮือนแม่อยู่แท้อิหยังหั้นน่ะ เพิ่นก็บ่แม่นว่าสิว่าให้เฮาเมือเอง เพิ่นก็ข้ามไปส่งนำเนาะ แล้วข้ามไปส่งพ่อแม่ก็ดีใจเนาะ ว่าพิมยังมีชีวิตอยู่บ่ตาย เพราะว่า 8 เดือนลูกบ่ได้ติดต่อเมือ เพิ่นก็คิดไปนำทางที่บ่ดีว่าซั่นซะ ก็ดีใจหลายเนาะ แม่เฒ่าของพิมอะ เพิ่นก็ดีใจ แต่ละมื้อเอาเสื้อมาห่มมาหอมเนาะ ว่าแต่ว่าพิมหั้นตายไปแล้วเนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้พิมก็สิเล่าจบส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าพิมก็เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของพิมเนาะว่า เป็นหยังพิมคือสานกะต่าเป็นหยังหั้นแหละ พิมก็เลยอยากมาเล่าประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะ พิมก็ คลิปก็จบส่ำนี้เนาะ ถ้าว่าพิมเว้าหยังผิดพลาดไป หรือว่าอิหยังผิดไป พิมก็ขอโทษขออภัยเนาะ ในคลิปนี้เนาะ พิมก็อยากมาเล่าประสบการณ์ อยากมาเว้าประสบการณ์ของพิมนี่แหละว่า เป็นหยังพิมคือสานกะต่าเป็น เป็นหยังพิมคือได้ไปอยู่ในเรือนจำจนได้ 8 เดือนเนาะ พิมก็เลยอยากมาเว้าเป็นเรื่องเล่าของพิมเนาะ สำหรับคลิปนี้พิมก็ขอลาไปก่อนเนาะ ขอสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเด้อ บ๊ายบาย